คุณรู้ไหมคะ แค่คุณทำสามสิ่งนี้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ สิ่งแรกเลยที่คุณต้องรู้ไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ให้คุณหยุดบ่นถึงปัญหานั้นโดยเด็ดขาดค่ะ คุณต้องห้ามพูดถึงมันนะ เพราะทุกครั้งที่คุณพูดถึงมันให้คุณรู้ไว้เลยว่า คุณกำลังขยายปัญหานั้นให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และปัญหานั้นเขาจะกลับเข้ามาหาคุณอีก เพียงแค่ว่าเขาจะเปลี่ยนแค่ตัวละครคนเล่น และสถานที่แค่นั้นค่ะ และข้อที่สองคือการที่คุณต้องหยุดโฟกัสกับปัญหานั้น แล้วเปลี่ยนภาพในหัวทันที ให้มองเห็นภาพที่คุณต้องการ อยากให้อะไรมันเกิดขึ้น อยากให้สถานการณ์เปลี่ยนไปยังไง ให้คุณเล่นภาพในหัวให้ชัดเจนนะคะ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือการที่คุณต้องกลับไปขอบคุณกับปัญหาที่เกิดขึ้น ให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าทุกครั้งที่เกิดปัญหาอะไรขึ้น มันจะมีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาแทนที่เสมอ และนี่คือสามเทคนิคที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลค่ะ